ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ 29 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 นะครับ อันนี้พามาชมน้องเป็ด ให้อาหารน้องเป็ดอีเหลียงนะครับเนี่ยตัวขาว ไปเข้าคอกกันไป
อ้าวแม่ไม่เลี้ยงมันเข้าคอกเหรอ
เดี๋ยวผสม
โอ้ย
กำลังคนอาหารให้นะครับเนี่ย ก็มีลำมีหยวกกล้วยนะครับที่สับไว้ แล้วก็อาหารมาใส่เล็กน้อย
อาหารไก่ไข่ แล้วก็เจ้าเริ่มขายแบบ
ไก่ก็รอกินครับนี่ น้องไก่ เหลืองหางขาว เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวจับเข้าคอก ได้เวลาแล้วนะครับเนี่ย
รถมันเข้าคอกมา ที่มาไอ้ยูดิแพ็ค
รอกินก่อนนะนี่ เดี๋ยวกำลังคนอาหารนะครับเนี่ย
ที่มัน15 บาท
ตัวใหญ่
5 บาทไม่ซื้อมาใส่
ไปไหนกันนะ
ซอง15ที่เขาไปซื้อ เดี๋ยวนี้ที่ราคา ซอง20เหรอ มันทำ ยูเอสเลยนะเอา
กำลังคนอาหารอยู่เนาะรอก่อน
โอเคไหมเนี่ย เยอะนะ
เป็ดกากีก็ขึ้นมาแล้วครับเนี่ย เป็ดกากีแคมเบล ได้เวลา
ตามแม่ไปตามแม่ไปตามแม่ไป คอกใครคอกมันคอกใครคอกมัน ต้องทำแม่ไอ้เหรอ
นั่นตัวนั้นเข้าไปในกระมังเลย <laughs> ไปให้เป็ด กากีแคมเบลต่อครับ
เข้าคอกเข้าคอก
เข้าคอกเรียบร้อย ยังกลัว นั่น ไม่ค่อยคุ้นเหมือนเป็ดอีเหลียงครับเนี่ยเพราะว่า
หมาไล่มัน เป็ดอีเหลียงมัน
เงียบ มาดูน้องเป็ด อีเหลียงต่อครับนี่ เป็ด กากีไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เขาตกใจง่ายเนาะไม่รู้เป็นอะไร กินอาหารกันก็ ตัวผู้นะครับตัวใหญ่มาก ตัวเมียจะตัวเล็กกว่าเล็กน้อยครับเนี่ยตัวเมียข้างหน้านี้เห็นไหมครับเนี่ย ก็ เป็นเป็ดที่ ค่อนข้างโตเร็วนะครับเนาะ แล้วก็กินเก่งมากเลย ตัวใหญ่กว่าเป็ดกากีแคมเบลนะครับเนาะ กินอาหารกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกการติดตาม สวัสดีครับผม